ไฮโซโพกเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักอั้มพัชราภามาเล่นกับน้องหมาที่บ้าน วันก่อนซุปตาสาวสุดเซ็กซี่อั้มพัชราภาเพิ่งลงภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักไปดินเนอร์นอกบ้านครั้งแรกในรอบหลายเดือนกับหวานใจไฮโซโพกประธานวงพรประภา มาล่าสุดทั้งคู่ก็มีโมเมนต์มาเสิร์ฟแฟนๆอีกแล้ว โดยเป็นทางด้านของไฮโซโพกที่โพสต์สตอรี่ไอจีขณะที่อ้ำไปเที่ยวบ้านไฮโซโพกและความน่ารักของอ้ำที่เล่นกับน้องหมา ระหว่างที่กำลังรอให้ไฮโซโพกทำอาหารเมนูโปรดให้ทานกัน ยิ่งดูก็ยิ่งเห็นถึงความน่ารักเป็นธรรมชาติของคู่นี้ หยอกล้อกันตลอดตลอดไม่ได้หวานเลี่ยนแต่กำลังดีมีความมุ้งมิ้งกันแบบพอกรุบกริบ แต่ถึงจะยังไร้วี่แววว่ามีข่าวดี แต่ทุกครั้งที่แฟนคลับเห็นความน่ารักของคู่นี้ก็ดีต่อใจมากแล้ว ขอขอบคุณภาพอั้มพัชราภาไฮโซโพกภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ